Prospect REIT นะครับหรือว่าเป็นกอง REIT นั่นเองนะกอง Trust นะครับประเภทอุตสาหกรรมหรือที่เรียกว่าเป็น Industrial REIT กอง Trust อันนี้จะมีการลงทุนนะครับในทรัพย์สินประเภทพวกอาคารคลังสินค้าโรงงานสำเร็จรูปนะครับแต่อันนี้ก็เป็นโซนบางนาตราดเนี่ยนะครับก็มีอาคาร Build to Suit นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามีการกระจายนะครับทั้งในแง่ของตัวผู้เช่าแล้วก็ในแง่ของตัวรูปแบบของธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่ากองนี้ก็จะมีการเสนอขายหน่วย Trust เพิ่มทุนนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ 19-23 พฤษภาคมนี้เนี่ยนะครับทีนี้ก็ผลตอบแทนคาดการณ์ในปีแรกเนี่ยสูงถึง 12.1% เลยเพราะว่าตัวราคาที่ประกาศออกมาเนี่ยสำหรับการจองซื้อเพิ่มทุนเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ 7.2 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ในแง่ของตัว IRR ก็คือผลตอบแทนภาพรวมในระยะยาวตลอดอายุโครงการเนี่ยก็คาดการณ์กันอยู่ที่ 11.3% เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับว่าจริงๆเราต้องบอกว่ากอง REIT ในประเทศไทยเนี่ยมีหลายกองนะแล้วก็ผมว่าจริงๆยิวค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกองนึงที่ผมว่าก็น่าสนใจเพราะยิวค่อนข้างสูงเลยเกิน 10% นะครับก็เหมาะสำหรับในแง่ของการกระจายการลงทุนนะครับมองว่ามันเป็น income asset ที่สร้างในแง่ของกระแสเงินสดให้กับพอร์ตถ้าท่านใดสนใจการลงทุนในตัวของกอง REIT ของตัว Prospect นี้นะสามารถติดต่อในแง่ของตัวทางผู้แนะนำการลงทุนนะครับของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX เข้ามาได้นะครับหรือว่าสอบถามมาที่ทาง LINE InnovestX หรือ Facebook InnovestX ก็ได้นะ
ลงทุนกองทุนรวมผ่านแอป InnovestX โหลดเลย